สวัสดีครับมาหอดจอดถึงพื้นที่เรียบร้อยครับผม สวัสดีพี่น้องผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้สร้างโอยพามาฮอด บ้านดงข้างใหญ่บ้านดงข้างใหญ่ อำเภอเกษตรวิสัยครับ จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม นี่ครับภารกิจกู้รถเกี่ยวเขาติดลมเงาครับ ตัวนี้เขาถมอ่าถมร่องน้ำครับผม ติดลงไปครับเบียดครับต้นไม้ครับขึ้นบ่ได้ครับไทยเจริญการช่าง นี่ครับ เนี่ยเมืองครั้งนี้คือนิดเดียวครับแต่ว่าหลายเติบครับผม เพราะว่าถ้าปากมันติดต้นไม้ไว้ครับผมไปต่อบ่ได้ครับถอยหลังก็บ่ได้ เพราะว่าฝั่งซ้ายเป็นอ่าเขาปลูกต้นยูคาครับถนนสูง นี่ครับบรรยากาศครับผม ฝากน้ำปีน้ำนองคือเก่าครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด มีมีปัญหาเรื่องรถเกี่ยวเข่าครับรถแมคโครติดลมตกสาตกคลองครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ครับ ฝากน้ำพี่น้ำน้องครับ นี่ครับเขาไว้แล้วครับ สองทหารเสือครับช่างแอร์ช่างบอย ส่วนทีมงานติดภารกิจครับเกี่ยวเข่าครับช่วงนี้ สงสัยติดค่ายหยาดหลายครับ <laughs> ติดค่ายหยาดเจ้าของหน้า <laughs> บ่ได้มาครับมื้อนี้ บ่ได้มาสามมื้อนี้มาแค่สองครับผม อันตรายครับผม ถมลงน้ำครับ แต่ว่าพื้นที่โดยรวมแล้วบ่ลมครับ มาโดนตรงนี้ก็สงสัยโดนลองน้ำ มาเลยครับช่างบอยครับ งูเห่าออกแล้ววันนี้ <laughs> นี่ครับสกินครับผูกสลิงครับผม อ่า ช่างบอยครับกับช่างแอร์ ช่างตาช่างกอบบุยูครับวันนี้ ช่างโก้ไปเกี่ยวเขาครับ บอยสลิงครับ ช่างบอยช่างแอร์ มือนี้สองทหารเสือครับ <laughs> ทีมงานหน่อยครับมือนี้ติดภารกิจครับผม ถึงไปถึงไป ขึ้นรถเลย เอ๊ะโบกเลยนะ ได้แต่ยังยังยังบิดมาพี่นะ ทางนี้พอยังกันเลย ยังกันแล้วก่อน เดี๋ยวดึงเลยนะบ่บ่ต้องบ่ต้องล็อกหางกัน โอ้ขึ้นมาไปที่เรียบร้อยครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับทีมงานครับที่ไว้วางใจครับ ทีมงานช่างอุ้ยครับรถวินจากอำเภอรัตนบุรีครับจังหวัดสุรินทร์ ฝากน้ำพีน้ำนองครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ไม่ขึ้นไม่เอาตั้ง โอ้ขึ้นมาเลยครับได้สาลูกนึงครับผม ปลอดภัยครับที่เครื่องไม่มีปัญหาครับขึ้นมาแล้วรับจ้างได้ต่อครับ ปลอดภัยแน่นอนครับใช้บริการทีมงานช่างอุ้ยครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ เดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนครับ เดี๋ยวเดินทางกลับบ้านครับ
ละต้องมีเมื่อยกันแน่
เออโอ้
ออกแรงแน่เราจะได้ตั้งเขาใส่
เออ
ทำจากสบายนอนอยู่บ้านด้วย แม่นบ่ตังเว
<laughs> แมนครับผมอ้าวลุยลุย
โอเค
เก็บอุปกรณ์ครับ ช่างบอยกับช่างแอร์ครับ เก็บอุปกรณ์ก่อนครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บอุปกรณ์ครับผมเดินทางกลับบ้านครับ ขอบพระคุณหลายๆครับที่ไว้วางใจครับ ฝากน้ำพีน้ำนองอีกรอบครับผม รถเกี่ยวข้าวรถแมคโครติดลมโต๊ะสาโต๊ะข้องครับ ช่างอุ้ยช่วยได้ศูนย์ แปด เจ็ด แปด เจ็ด สี่ เก้า เก้า แปด เจ็ด ฝากน้ำพีน้ำนองครับ บ่ขึ้นบ่เงินคือเก่าครับลาไปแล้วสวัสดีครับ